สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำบัวลอยเผือกใส่ข้าวโพดและมะพร้าวอ่อน สูตรนี้อร่อยมากๆ สีสันสวยงาม เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะนึ่งเผือกก่อนนะครับ ให้เราตั้งน้ำให้เดือด นำเผือกหอมขึ้นนึ่งครับ เผือกก็ให้หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะครับ น้ำหนัก 150 กรัม ปิดฝานึ่งให้สุก ใช้เวลาในการนึ่ง 5 นาที ผ่านไป 5 นาทีให้เราปิดแก๊ส ยกลงนำไปบดได้เลยครับ นี่ครับ พอเผือกละเอียดหมดแล้วก็พอ ทีนี้ให้เราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 150 กรัม ก็คือ 15 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกะทิกล่อง 50 มิลลิลิตร ก็คือ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามานะครับ และสีผสมอาหารสีม่วง หยดสีผสมอาหารสีม่วงลงไปในน้ำครับ แต่งสีตามชอบได้เลย แล้วใช้มือนวดคลุกเคล้าแป้งกับเผือกให้เข้ากัน ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำที่เราทำไว้ ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดนะครับ ปริมาณของน้ำก็ไม่แน่นอน ให้เรานวดไปเรื่อยๆค่อยๆเติมค่อยๆนวดจนกว่าจะปั้นได้ครับ ตอนนี้แจ็คก็นวดแป้งกับเผือกเข้ากันดีแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะของแป้ง ปั้นได้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเริ่มปั้นได้เลย หยิบแป้งขึ้นมาครับ ปั้นเป็นลูกกลมๆ นี่ครับ ลูกประมาณแค่นี้ ปั้นให้หมดเลยนะครับ ปั้นเม็ดบัวลอยเสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ต้ม เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิกันก่อน ให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไป 300 มิลลิลิตร ก็คือ 20 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 130 กรัม ก็คือ 10 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 3/4 ช้อนชา ก็เกือบ 1 ช้อนชาเลยครับ กะทิกล่อง 500 มิลลิลิตร ก็คือ 33 ช้อนโต๊ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน 150 กรัม 2 ลูกนะครับ ได้จากมะพร้าว 2 ลูก เมล็ดข้าวโพดต้ม 1 ฝัก เป็นข้าวโพดหวานนะครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง ใส่ใบเตยลงไป 3 ใบครับ คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลทรายละลายและกะทิก็เดือดแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย พอทำน้ำกะทิเสร็จแล้วก็มาต้มเม็ดบัวลอยครับให้เรานำน้ำใส่หม้อขึ้นตั้งไฟจุดไฟใช้ไฟแรงให้น้ำเดือดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไป ต้มทั้งหมดเลยครับ พอใส่ลงไปแล้วคนเล็กน้อย กันเม็ดบัวลอยติดกัน พอเม็ดบัวลอยลอยขึ้นมาครบทุกลูกแล้วให้เราต้มต่ออีก3นาทีเพื่อให้แน่ใจว่าแป้งของเราเนี่ยสุกดี ผ่านไป3นาทีแป้งสุกดีแล้วนะครับตักขึ้นไปใส่ในน้ำกะทิได้เลย นี่ครับเม็ดบัวลอย แล้วก็ใส่เผือกหั่นเต๋านึ่งสุกลงไป200 กรัม โอ้โหนัวมากเลย คนให้เข้ากันครับ ตักใบเตยออกก่อนก็ได้ครับ โอ้โห บรรยากาศได้มากฝนตกนะครับตอนนี้มา ชิมขนมกันดีกว่า นี่ โอ้ สวยมากๆไป อร่อยครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆเดี๋ยววันนี้จะจากไปพร้อมกับเสียงฝนนะครับ ทางบ้านอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตาม อร่อยมากครับหอมหวานมัน ใช้ได้เลย วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ